กระทิงแดง U-Project จุดพลังเด็กไทย
วันนี้เจมากับโครงการกระทิงแดง U-Project นะฮะซึ่งจัดขึ้นมาเป็นปีที่ สอง ติดต่อกันนะฮะโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้เด็กนักศึกษาได้โชว์ความสามารถกับชุมชนในท้องถิ่นครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเจมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรมาเตะจมูกครับ นี่คือพี่สมคิดรุจิปกรณ์นะฮะทำไมพี่สมคิดถึงมานั่งจิบกาแฟตรงนี้ครับ
ครับกาแฟดีๆนี่เป็นหนึ่งใน ห้า โครงการที่ชนะการประกวดกระทิงแดง U-Project ได้ทำโครงการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สอง โครงการของเราคงได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนและก็สร้างสังคมที่ยั่งยืน
ต้องถามนิดนึงนะฮะว่าชื่อโครงการเราคือชื่ออะไรครับ
กาแฟคั่วบดจากพลังงานสะอาดเพื่อรักษาวนเกษตรบนดอยป่าแป๋ครับผม
เราได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ก็อยากจะให้ชุมชนได้มีวิสาหกิจเป็นของตัวเองครับผม แล้วก็โดยที่นำเทคโนโลยีของเราไปใช้ได้อย่างคุ้มค่า
อืม นอกจากกาแฟหอมแล้วฮะรสชาติยังกลมกล่อมอีกด้วยแต่ที่สำคัญนะฮะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมคุณผู้ชมครับจะรักษาสิ่งแวดล้อมยังไงติดตามสัปดาห์หน้าครับ
สนับสนุนโดยกระทิงแดง U-Project ปี สอง โดยบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด